ออกเดินทางแล้วครับ วันนี้ไปดง ทีมงานช่างโทน ฟันต้นมัน
ออกเดินทาง
ออกเดินทางแล้ว วันนี้เดินทางไกลหน่อยครับ เดินทาง
เดินทางไกลหน่อย
หาพันธุ์มันมาปลูก พันธุ์เก่าไม่ดีครับ
แนวหัวใหญ่
แต่หัวโตหัวใหญ่ ขับรถช่างเขา ช่างประจำทีมงานครับ ตอนนี้ผ่านตลาดด่านขุนทด เดินทางโมงครึ่ง เช้าสุด
ถึงประมาณ 4 โมง
ถึง 4 โมงเลยนี่
4 โมง
ถึง 3 โมงครับ ประมาณ 3 โมง ขับรถครับ ตอนนี้ช่วงเช้าครับ คนกำลังเวิร์กละวัน ต่างคนก็ต่าง
ไปทัวร์มาแล้วจะไปกัน
ออก ทำมาหากินกันนะครับในช่วงนี้
หรือไม่ทันที่เลย
สพอ.ด่านครับ ผ่านโรงพยาบาลด่านขุนทดแล้วครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงทางออก ตลาดแล้วครับ สักพักหนึ่ง ผู้คนก็กำลังออกทำงานนะครับ ออกทำมาหากินกัน ต่างคนต่างออกทำมาหากิน ใครป่วยก็เข้าโรงพยาบาลไปนะครับ แต่ผมไม่ป่วยครับไม่ป่วยง่ายครับ มีทีมงานตามมาด้านหลังอีกประมาณ40ชีวิต ครับตอนนี้ใกล้จะออกจากตลาด แล้วครับ โรงพยาบาลรถเยอะนะครับ รถติดเยอะ โคราชบ้านเรา มนุษย์ ครับตอนนี้ใกล้จะออกจากตลาดแล้วเดี๋ยวสักพัก
ก็ใช่แถวสนามที่
วันนี้ตลาดนัดด้วยนะครับคนเยอะนะ
เป็นนักเรียนกวด
สพอด่านครับ รถสายตรวจมาซื้อไก่ย่างครับ
ไหน
คือฝั่งตะกี้นี่
นั่น
สพอด่าน เดี๋ยวก็เห็นดอก คุณอ่านไว้แล้ว
เรื่องไก่ย่าง
สพอด่านหิวไก่ย่าง ออกจากตลาดไปแล้วครับตอนนี้ รถก็ว่างลงนะนิดหน่อย เดินทางสู่หนองมะค่าครับ สีเทาจะเลี้ยงเครื่องดื่ม วันนี้ ทีมงานช่างโทน ไทยวัฒนาครับผม สาขาบ้านดอนวังบัว ตอนนี้ใกล้จะออกจากตลาดแล้วครับ ไก่ย่างคนอึดเลยนะ คักนอแต่อาทิตย์ เดินทางมุ่งสู่ หนองมะค่าครับวันนี้ครับเดินทางไกลทีมงานช่างต้น โดยการนำของเสี่ยโทนนะ กับทีมงานประมาณ8ชีวิต ต้องเดินทางไปปั่นแนวมันนะครับที่หนองมะค่าครับ มีร้านไก่ย่างเขานะครับ ควรอึดเลยครับ น่าจะได้กินนะครับแต่คงไม่มีได้กินนะครับไม่มีตังค์ซื้อ
เสียงก็ไปอ่ะ
ยังไม่ผ่านเลย อันนี้ช่างเทานะครับ เออขวา หนึ่งM150 50 ขวด
ถึงเหรอสองตัว
แค่นี้ก็จะมีตังค์ซื้อแบบ
อันนี้ครับแค่นี้ก็จะไม่มีแล้วครับ
คอร์ด
เจ้าแก่ไม่ให้มาเลยครับ นี่ร้านไก่ย่างควรกลบจุดร้านเริ่มเผาไก่ย่าง ตามจริงก็อยากกินแต่ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่เป็นไรมาแล้วครับทีมงานเสียต้น
แบบ
นั่งตาละห้อย
ที่เนี่ยมันเที่ยวตรงนี้จริงไง
เหมือนไม่ได้ถอนครับ
เที่ยวตรงพุง
นี่แหละทางเข้าตรงนี้ ถึงแล้วครับ หนองมะค่าครับ ไล่เสียเปาแล้ว เราเดินทางมาถึงทางเลี้ยว ไปไล่มันเสียเปาเพื่อจะไปหาแนวมันนะ รถเสียโชนนำไปแล้วครับ ตามไปด้วย เสียเทา จะพ้นไม่รู้นะครับเลี้ยว อาจจะเข้าเป่าอ้อย พ้นครับพ้นครับ โอเคครับ เข้าโหมดทางลูกหลังนะครับ
มุ่งสู่เข้าดงเต็มตัว
เข้าดงแล้ว ใกล้จะถึงเวลาเหนื่อยแล้ว
แล้วจะถึงเวลาเหนื่อยครับ
โอ้โหบานครับเยอะแยะมากมายมีป่าอ้อยมีพริกมี
ดง หรือป่าดงเขา
เนี่ยแนวมันไม่เอา
เราจะไปตัดต้นมันที่ปลูก
แล้วต้นมันที่ปลูกเขาไปไว้ปลูกนะ
ปลูกก็กิน มันเป็นปลูกไหนปลูกปะงัวปลูกหมู
ตอน นี่นะ
นี่ปลูกก็กิน
งัวเขามาเลี้ยงงัวใช่ไหม
กินยายโอม
แรงแท้ๆคนขับรถเลย
ยอดครับ
ตากล้อง
ค่อยมีหลุมทางมันดีเถอะ
ทำให้ กล้องมันสั่นหมดเลยนะ ไปแล้วครับเข้าดงเข้าดอน
ทางดีผ่าน
ที่เป่านกหวกเมื่อก่อนครับหมาแถวนี้แหละ
มาก
โนนกวด
มากนกหัว
มาบนกหวกนาไฟใหญ่พวง เจอกระเป๋าใครมาดูครับ นี่กระเป๋าเนี่ย ไป ทางลูกลังครับ ทาง รอยถนนมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่คนขับรถขับดีมันก็ดี มีผึ่งไหมไม่รู้เดี๋ยวดูตอนเย็นนะ ทีมงานเอาผึ่งก็มา
ได้พอได้กินไหม
พอที่ได้น้ำผึ่งพอที่ได้ให้ เจ้าของต้นมันได้กินเขาเอาละ โอ้รอยตัดไปหมาดๆเลย
นี่มาถึงโหนกวดอ่ะ
นี่ดิมันก่อน
โหนตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าโหน
เมื่อก่อนไปเรียกมาเป่านกให้โกสองคนมานี่เลย
กวด
นี่นะครับโนนกวดในตำนาน เนี่ยเอาตรงนั้น
มากเลย
ก็เนี่ยน้าผู้ใหญ่พวงอยู่ไอ้ได้ผู้ใหญ่พวง
อ่า
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงในเสียเป่านะครับ
โอ้ใจเดี๋ยวนี้ผมก็ดูดีน่าต้นมันเต็มหา
ต้นมันเขาดิต้นมันเขาดิ
ไปตัดนี้ พวกเน้นกวด
จะเอาต้นมัน
อ๋อดูดิดู
ขี้เกียจฟันจะเอาของเขาแล้วครับ นู่นแหละป่านู่นแหละ
น่าจะใช่
ของแท้
แล้วก็นึกว่ารถเสียเป่า
โอ้มึงมาทำอะไร
มาพาเมียมา
มา ไหนว่ามึงไปลาว
แล้ว
นี่แหละครับโนนกวดในตำนานครับ
ตรวจ ที่มันก็ช้ำกับพวก่
นี เป่านกตรงนี้แหละต้องได้โกดิ
มากนี่แหละ
นี่แหละโนนกวดตรงเมืองโนนตรงเมือง
ไปแล้วครับทีมงานช่างตัวนี้แล้วสงสัยจะเป็นหมันป่าเดียวนี้เนี่ย
เหลือป่าเดียวนู่นนิดป่าหนึ่งแต่ว่าสงสัยจะเป็นอันนี้แหละ
คนไร
กะว่าจะเป็นอันนี้ ก็ได้ข่าวว่าไล่ผมกินน่ะก็อยู่แถวนี้แหละ
เอา ไปกินยายอุ้มน่ะ
กินเดี๋ยวอม แล้วอ้อยเหลือแค่นี้ทำไมต้องไม่เอาไส้เร็ว เหนื่อยละก่อน หาทางเข้าแล้วครับคิดว่าคงเป็นไรนี่แหละครับ
อาจจะใช่เพราะว่ายังลังเลอยู่
มันไม่มีทางลง ไม่มีทางเข้า ยาวไปแล้วครับ เดี๋ยวได้ใส่
ตูดไปเลย
นี่ ไล่นี่ชัดๆ
ตูดไปเรื่อยๆ
ทำให้หิวเข่าไปอีกแล้ว
กินแต่ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
กินไส้กรอก3 อัน ไม่อยู่ท้องดอก
กระตูดไปอย่างนี้ว่าดูแล้ว
โอ้ โหลอยทางเขา ลอยทางเขาไปตัดหากระโพด เดี๋ยว ถึงแล้วครับ ผามันเสียเปา ทีมงานช่างโทน
ส่งเข้าประกวด
ยาแอ๋ว ยายแหลม
ทีมงานทั้งคนส่งเข้าประกวด
เสียแจ็ค ไอการไอสันดานการ เสียโทน ถึงแล้วพอดีทีมงานนะ จะกินกันอีกแล้วครับ ถึงแล้วครับผม นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับได้มันมาเต็มรถนะครับ จากฝั่งนู้นนะครับได้มันมาเต็มรถ เดินทางกลับบ้านแล้วครับ โดยทีมงานนะครับคนขับรถ เหมือนเดิมคนเดิมยังไม่ไปไหน ตอนนี้ก็กลับบ้านกลับช่องคนเลยมากู คนนายเอ้ยกลับบ้านเด้
วันนี้มันงง
อ คนนายสักบาทซะเด้อนายเด้อ
ท่านนายกลับบ้านกลับช่องแล้วลูกเด้อ
ทางขึ้นแล้วครับตอนนี้
หาที่เราเดือดตาหัวป่าหัวไม่เหมือน
ขอบคุณปู่ยายนอนกวดเด้อ ลูกหลานมาตัดต้นมันก็กลับบ้านกลับช่องก่อนเอ่ยกลับบ้านเด้อคนนายเอ้ย นี่ครับรอยไล่มันเขามาไถไว้แล้ว กลับบ้านแล้วครับ ได้มันไปพอสมควรครับฝั่งนู้นครับต้นมันครับ
แป๊บหนึ่ง
มาแล้ว
ดูไอ้ทางหน้าว่ามันอะไรอ๋อ
ได้มันมาแล้วครับ ทีมงานไปดูข้างหน้า โอ้มันมีสิ่งประหลาดยัดรถอยู่ครับ เอาไปเลยนี่
ดูแต่ทางหน้ามันกี่เท่า
กิ่งไม้มันยัดรถครับ นี่ครับผ่านโนนกวดครับ โนนกวดในตำนานครับ วันนี้ครับเดินทางมาถึงบ้าน หนองมะค่า
ได้ก็ของก่อน
ผ่านโนนกวดไปแล้วครับนี่คือเฉพาะ โนนกวด หมอรถครับหมอขับรถ นกยิงโขงผ่านไป
โก่ง
นกยิงโขง
นี่นะ
บินผ่านไปเมื่อกี้ โอเคก่อนครับตอนนี้เดี๋ยว เราออกจากหนองมะค่าเรียบร้อย ได้ต้นมันมาเรียบร้อยครับ
ต้นร้อยก็เพิ่งเอามาเทนี่หว่ากี่
ยิงวะ กากมันไหม
พูด